รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ Salam sejahtera. Selamat datang ke rancangan kita. ยินดีต้อนรับสู่รายการมลายู เดี๋ยวรู้จัก
รายการที่จะพาไปรู้ไปเรียนให้เซียนมลายูกันเลยค่ะ
เออคุณส้มครับ
ค่ะ
คุณส้มนี่ชอบทานขนมแบบไหนครับ
อืมนึกก่อนนะคะ ส้มชอบทานเบเกอรี่ค่ะอาจารย์ แต่ว่าเห็นที่ไรเนี่ยต้องซื้อตลอดแต่นิดนึงอาจารย์
อ๋อ อือฮึ ครับ
พอกินบ่อยก็ไม่ได้ เดี๋ยวอ้วนต้อง
อืมอืม
ลดหน่อยลดหน่อย
อืม ใช่นะของหวานทานมากไม่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่าเหลือๆเอามาให้ผมนะอ่าโอเค
อ๋ออุ๊ย มีมุกด้วยอะวันเนี้ย
นะครับ อือฮึแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ คุณส้มอยากทานเบเกอรี่เนาะชอบทานเบเกอรี่
ใช่ค่ะ อืม
ไม่เหมือนผมเลย
ทำไมคะ
อ่าผมชอบไม่เหมือนคุณส้มแน่นอน
อาจารย์ชอบอะไรอะคะ
นู่นเลยครับ
ฮะไหนคะอุ้ย
นี่ของโปรดผมของโปรดผม
โอ้โหยหมายถึงคนนี้ใช่ไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ อ่าผมไม่ได้ทำงานกรมป่าไม้เดียวกัน <laughs> โอเค
อาจารย์หนูขำนะเนี่ยอะต่อ
<laughs> อ่าต่อค่ะ
อันนี้เป็น
ขนมหวานขนมไทยครับผม
ขนมไทยขนมหวานนี่ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เป็นของโปรดของส้มอะค่ะ
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวแนะนำก่อนมีอะไรบ้าง อันนี้เป็นขนมชั้นอุ้ยอันนี้เป็นทองหยอด
อือฮึ ทองหยอดอืม
อันนี้เป็นฝอยทองอันนี้ทองหยิบและก
ฝอยทอง อืม็ กล้วยบวชชี
ถูกต้องค่ะ
นะครับแต่คุณส้มอย่าหนีไปบวชชีแล้วกันนะครับ <laughs>
ค่ะอาสาธุค่ะอาจารย์ไม่ไม่มาอยู่ด้วยกันก่อน เพราะว่าวันนี้เนี่ยอยากจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับนี่เลยค่ะ
ค่ะ
ขนมไทยค่ะอาจารย์ได้ไหมคะ
ครับ ได้เลยครับ งั้นเดี๋ยวก่อนที่จะเรียนเรื่องคำศัพท์พวกนี้ เราก็ไปดูช่วงมลายู
รู้ยังไปกันเลยค่ะ
ตอนวันชาติมาเลเซีย วันชาติมาเลเซียตรงกับวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมของทุกปี หรือที่ชาวมาเลเซียเรียกว่า Merdeka Day ซึ่งแปลว่า Independence Day หรือวันแห่งอิสรภาพ จะมีการชุมนุมเพื่อเฉลิมฉลองที่จัตุรัสเมอร์เดกาหรือลานแห่งอิสรภาพ มาเลเซียเคยตกเป็นประเทศในปกครองของอังกฤษ และได้รับเอกราชคืนมา ปัจจุบันมาเลเซียมีการปกครองแบบประชาธิปไตย มีพระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ และมีพระราชาธิบดีเป็นประมุข
เกร็ดความรู้ผ่านไปแล้วนะคะ เรามาเริ่มกันที่ร้านขนมไทยเลยดีกว่าของโปรดของส้มค่ะอาจารย์
ครับ เยี่ยมครับ เพราะว่าร้านขนมไทยเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์นะครับกับผู้ชมที่มีธุรกิจนะครับมีร้านขายขนมไทย ซึ่งจริงขนมไทยนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
นะเราใช้รับชาวต่างชาติได้นะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าร้านขนมไทยนะครับในภาษามลายูใช้คำว่า
อืม
kedai kuih
Kedai kuih
อ่า kedai kuih นะครับ kedai แปลว่าร้านนะ kuih ก็แปลว่าขนมนะครับ
ค่ะ โอ้
อ่าทีนี้เราถ้าเราเป็นคนขายบ้างนะคนขายก็ใช้คำว่า
ค่ะ
penjual kuih
Penjual kuih
เยี่ยมครับเยี่ยมเลยนะครับ penjual แปลว่าคนขายนะครับ kuih ก็ขนม
อ๋อ อ๋อ
penjual kuih ก็คนขายขนมครับ
ค่ะ
ทีนี้ฉะนั้นเมื่อกี้เราบอกไปแล้วขนมก็คือ kuih ถ้าเป็นขนมนานาชนิดหลากหลายชนิดแบบที่คุณส้มได้เอามาให้ผมดูเนี่ยนะครับขนมหลากหลายชนิดนานาชนิดเราก็เรียกว่า
อืม ค่ะ
kuih muih
Kuih muih
อ่า kuih muih อ่า kuih muih
เอาใหม่ค่ะ Kuih muih
อ่า kuih muih ก็คือขนมต่างๆขนมนานาชนิดนั่นเองฉะนั้นแล้วก็ไอ้ขนมเนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าสมมุติเราไปตามร้านอาหารเราจะเรียกเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาหารล้างปากใช่ไหมเออเอามาเอามาล้างปากหน่อยใช่ไหมกินของคาวมาเรียบร้อยแล้วตบท้ายด้วยของหวานฉะนั้นคนมาเลก็จะเรียกขนมหวานแบบนี้ด้วยเหมือนกันว่า
อ่า อ๋อ ค่ะ ค่ะ
pencuci mulut
Pencuci mulut
อ่า mulut
Mulut
อ่า mulut นะครับ pencuci แปลว่าทำความสะอาดหรือล้างนั่นเองนะครับส่วน mulut แปลว่าปาก
อืม โอ้
อ่า pencuci mulut ก็แปลตรงตัวเลยล้างปากอ่านะก็คือตบท้ายด้วยของหวานล้างปากอะไรประมาณนี้อ่าหรือสุดท้ายเรียกรวมๆกันก็คือ
ค่ะ อืม ค่ะ
manisan
Manisan
manisan manisan แปลว่าของหวานมาจากคำว่า
โอ้
manis ที่แปลว่าหวานอ่า manis ที่แปลว่าหวานฉะนั้น
อ๋อ
manisan kuih muih พวกนี้ก็คือของหวานนั่นเองครับ
อืม นะส้มก็จะบอกว่าอันนี้นะ Manisan ของหวาน
อืม manisan หรือ manisan ไทยใช่ไหม manisan ไทย
อ๋อ
kuih ไทยก็คือขนมไทยนั่นเองครับ
ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันดีกว่าแต่ละอย่างวันนี้มีอะไรกันบ้าง อาจารย์คะ
ครับ
เริ่มอันไหนก่อนดีนะ
ผมว่าอันนี้นะอ่าของโปรดผมของโปรดผม
อันนี้นะคะ โอ้ยอาจารย์มีของโปรดเหรอ
สีทองทองอย่างนี้ใช่ไหมตระกูลทองนะ
อ๋อ ทองหยิบ
ทองหยิบทองหยอดฝอยทองอ่าขนมไทยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องขนมไทยทีนี้ไอ้ขนมไทยประเภททองหยิบทองหยอดฝอยทองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยชาวมลายูก็จะรู้จักขนมประเภทนี้เหมือนกันนะมันจะเป็นขนมประจำรัฐเรียกว่ากุเอกลันตัน
กูเอเกอลันตัน
ครับกุเอกลันตันมาจากคำว่ากุเอที่แปลว่าขนม
ใช่ค่ะ
ส่วนกลันตันก็คือรัฐกลันตันนั่นเองอ่าฉะนั้น
อ๋อ
กุเอกลันตันก็คือขนมของรัฐกลันตัน
อืม
ถามว่าทำไมมันถึงเรียกว่ากุเอกลันตันครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยรัฐกลันตันก็เคยเป็นหนึ่งในจำนวนสี่รัฐที่เคยเป็น ของประเทศไทยเรานะครับก่อนตกไปเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษแล้วก็เข้าไปอยู่กับประเทศมาเลเซีย
อืม ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยขนมประเภทนี้เรียกว่ากุเอกลันตันนะแต่ถ้าเราจะชี้ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปเนี่ยอย่างฝอยทองนะฝอยทองเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยเขาเรียกว่ากุเอจาลาอมัส
อืม กุเอ
Kuih jala
จาเลอ
emas
เออมาสอ่า
อ่า kuih jala emas อ่า
ได้แล้ว
mas เนี่ยหรือ mas เนี่ยมันแปลว่าทอง
โอ
อ่าที่เราใส่ๆกันอยู่เนี่ย
้
mas เหมือนกันนะเออใช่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 โอเคนะ
โอ้ยนี่ทองทั้งตัวเลยนะคะอาจารย์
mas ก็แปลว่าทองนะครับ kuih jala emas ก็ขนมฝอยทองอ่านี่ก็ชื่อเฉพาะของเขา
ค่ะ
ก็อีกชิ้นหนึ่งนะครับ
อืม
ทองหยิบนะทองหยิบทองหยอดจริงๆแล้วก็อย่างที่บอกมันเรียกรวมๆเป็นกุยกลันตันแต่ลักษณะมันเนี่ยไปคล้ายกับเขาเรียกต้นไม้ประจำคือมลายูเนี่ยให้เป็นความรู้เพิ่มเติมนิดนึงว่าไอ้ไอ้มลายูเนี่ยเราจะคุ้นชินกับแหลมมลายู
ค่ะ อืม
ฉะนั้นแหลมมลายูเนี่ยภาษามลายูเขาเรียกว่าตันจุงมัสตันจุงมัส
ตันจุงมัส
ซึ่งตันจุงมัสนี่ก็คือตันหยงมัส
อ๋อ
เออเคยได้เคยได้ยิน
เคยได้ยินค่ะ
สถานีรถไฟตันหยงมัสจังหวัดนราธิวาสนะพอดีผมเป็นคนนราธิวาสก็เลยพอที่จะรู้เรื่องนี้บ้าง
ใช่ใช่อืม ค่ะ
ตันจุงมัสเนี่ยมาจากคำว่าตันจุงกับมัส
อืม
ตันจุงก็คือแปลว่าแหลมก็ได้นะอ่าแหลมหรือแปลว่าพิกุลก็ได้
ค่ะ โอ
มั้สก็แปลว่าทองฉะนั้นตันยุงตันยุงมัสแปลว่าแหลมทองหรือพิกุลทอง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยออกมาเป็นขนมพิกุลทอง
โอ
อ่าขนม้พิกุลทองฉะนั้นพิกุลทองก็จะมีสองลักษณะถ้าเป็นเม็ดๆเขาเรียกว่ากุเอบัวตันจุง
กุเอบัวตันจุงโอ้ย
อ่า kuih buah tanjung kuih ก็ขนมใช่ไหมบัวก็เม็ดอ่าชิ้นตันจุงอ่าเป็นเม็ดๆนะฮะตันจุงก็อ่าพิกุลนะฉะนั้นรวมกันก็ทองหยอดนะนะครับ
ค่ะ อืม เป็นเม็ดเม็ด โอ้จำง่ายๆถ้ามีคำว่าบัวก็ให้รู้ไว้ว่าเป็นทองหยอด
ว่ามันกลมๆเป็นเม็ดๆอ่าทองหยอดถูกต้องทีนี้ถ้าเป็นดอกๆใช่ไหมอ่าออกเป็นลักษณะดอกๆนะครับก็จะเป็นบูงา
ค่ะ บุงา
อ่าบูงาก็หรือบุหงาที่คนไทยเราคุ้นๆอ่ะนะบุหงาบุหงาเนี่ยนะ
จำง่ายดีจำง่ายดี
อ่าเราก็ไปเอาของเขามานั่นแหละบุหงานะโอเคฉะนั้นบูงาตันจุงก็เป็นดอกพิกุลอ่าฉะนั้นเรียกว่า kuih bunga tanjung
อืม ค่ะ
ก็เป็นดอกพิกุลนะก็เป็นขนมทองหยิบนั่นเองเพราะลักษณะมันหยิบแล้วคล้ายๆดอกไม้อ่านะครับทีนี้
ได้ค่ะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวหยิบแน่อันเนี้ยแต่ไว้ก่อนเอาขนมขนมชั้นเนี่ย
<laughs> ผมผม ผมก็เล็งอยู่ผมก็เล็งอยู่
อาจารย์ไม่เล่นมุกเลยขนมชั้น
เออ อ๋อครับ
ค่ะอ่ะโอเคต่อเลย
<laughs> โอเคครับอ่าพอดีผมผมผมจองอันนี้เลยนึกไม่ทันแต่ไม่เป็นไรครับ
<laughs> อ๋อได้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 
อ่าขนมชั้นแต่ไม่มีขนมคุณนะเพราะทั้งหมดนี้จะเป็นขนมผมทั้งสิ้นโอเคนะครับขนมชั้นนะครับในภาษามาลาทันครับตอนนี้เริ่มทันแล้วครับ
อุ๊ย อุ๊ย ตามมุกทันด้วยอ่ะ ค่ะ
เริ่มสะสมมุกเป็นทรัพย์สมบัติ
ค่ะ ค่ะ
โอเคนะครับ
มาค่ะขนมชั้นค่ะ
อ่ะกลับมาที่ขนมชั้นเราดีกว่านะครับขนมชั้นในภาษามลายูเนี่ยก็จะคล้ายกับของเรานี่แหละนะเหมือนกันเลยเป็นเป็นอ่าเขาเรียกอะไรนะ lapis lapis นะ lapis เป็นชั้นๆฉะนั้นเขาเรียกว่า
อื ม ลาปิส
kuih lapis
กูเอลาปิส
อย่า kuih lapis นะ kuih lapis ก็ขนมชั้น
เอาล่ะช่วงนี้คำศัพท์ผ่านไปแล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะคุณผู้ชมเราชอบกินขนมไทยเวลาไปร้านขนมไทยเนี่ยเราจะสั่งยังไงดีนะเดี๋ยวไปดูสำนวนกันช่วงหน้านะคะในช่วงพูดจามลายูค่ะ
อืม
อาจารย์คะ เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยส้มจะแนะนำขนมไทยให้เพื่อนชาวมาเลเซียได้รู้จักค่ะอาจารย์แต่ทีนี้นิดนึง
ครับ ครับ อืม
เราจะพูดยังไงดีคะอาจารย์แบบงงอ่ะ
อืม ครับ
พูดไม่ได้
ก็ แนะนำถ้าเราแนะนำก็ ini นี่เออแล้วก็ใส่ชื่อไปเลยเหมือนที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะ
ค่ะ
ini uh, kuih lapis อ่า ini bubur pisang อ่าก็ ini เลย
อืม
แต่บางทีเขาอาจจะอยากรู้ใช่ไหมพอเขาอยากรู้เขาอยากจะถามว่า
ค่ะ ใช่ใช่
ini apa ใช่ไหมนี่คืออะไรนะ ini apa ก็คือนี่คืออะไร แต่ทีนี้บางทีมันก็อาจจะมีประโยคยาวๆ ฉะนั้นถ้าสมมติเขาจะเขาจะถามแล้วว่าขนมนี้เรียกว่าอะไรก็ได้นะอ่ะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะให้เป็นประโยคแรกก่อนว่าขนมนี้เรียกว่าอะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Kuih ini dipanggil apa
โอ
โอ้เค
ค่ะ
Kuih ini dipanggil apa นะยาวนิดนึงแต่เดี๋ยวทีละคำตามผมก็ได้ Kuih
Kuih
ini
ini
dipanggil
dipanggil
apa
apa?
อ่า kuih ini dipanggil apa ขนมนี้เนี่ย dipanggil เนี่ยมันก็คือถูกเรียกนะสำนวนนี้อาจจะแปลว่าขนมนี้ถูกเรียกว่าอะไรนะก็คือขนมนี้เรียกว่าอะไรนั่นเองนะโอเคทีนี้ในกรณีสมมุติว่าในร้านนะเราอยู่ในร้านหรือว่าคุณผู้ชมที่เป็นคนขายขนมไทยเนี่ยนะเวลามีลูกค้าเข้ามาหรือคุณส้มก็เหมือนกันอาจจะไปเที่ยวมาเลเซีย
อืม ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม
นะครับแล้วเขาถามขึ้นมาเนาะเออ
สมมุติส้มเดินเข้าไปในร้านแล้วคนมาเลเซียก็จะถามว่า
ใช่ จะถามเราอ่าถูกต้องเจ้าของร้านจะถามเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของร้านก็ฝึกประโยคนี้ไว้ก็คือ mau kuih apa
Mau kuih apa?
ใช่ครับคำว่า mahu เนี่ยออกเสียงเร็วๆเป็น mau ได้เออใช่
เมาอะค่ะ
mau kuih apa mau แปลว่าต้องการนะ mau
Mau
kuih
kuih
apa
apa?
เออ mau นะ mau ต้องการ kuih ขนม apa อะไรต้องการขนมอะไรครับอ่าหรือถ้าเรามีหลายหลายอย่าง kuih muih เมื่อกี้เออมีขนมเยอะเลย
ค่ะ ค่ะ มีแบบว่าอยากได้ชิ้นนั้นชิ้นนี้ชิ้นนู้น
kuih muih เลยเราก็ถามได้ว่า mau kuih yang mana
Mau kuih yang mana
yang อ่าถูกต้อง
ดูปากนะคะเอาใหม่ค่ะ
อ่าฮะ
Mau kuih yang apa?
Yang mana
ยาว yang mana
เออ yang mana แต่จริงๆพลาดแบบนี้ก็ได้นะ yang apa ก็คืออันไหนอะไร
อา
yang mana ก็คือชิ้นไหน
อืม
mau kuih yang mana ต้องการขนมชิ้นไหนต้องการขนมอะไรนั่นเองสำนวนจะคล้ายอย่างนี้ครับ
อืม ส้มก็จะบอกประโยคยาวๆแบบนี้ค่ะว่าต้องการข้าวเหนียวทุเรียนหนึ่งจานและก็ถั่วดำอีกหนึ่งถ้วยอย่างนี้เราพูดไงดีคะ
อือฮึ อือฮึไม่เผื่อผมเลย <laughs> โอเค
ไม่เผื่อค่ะอาจารย์ของกินเราไม่เผื่อ
ไม่เป็นไร นะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมไปสั่งด้วยนะโอเคแต่ประโยคนี้สั่งง่ายๆเลยนะครับก็คือ saya mau sepinggan pulut durian dan secawan bubur kacang hitam ยาวเนาะเออยาวไม่เป็นไรเอาใหม่เดี๋ยวผมพูดให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ยาวมากยาวมาก ช้าๆค่ะอาจารย์
นะครับช้าๆนะพูดตามผมนะ saya
Saya
mahu
mahu
sepinggan
sepinggan
pulut
pulut
durian
durian
dan
dan
secawan
secawan
bubur
bubur
Kacang
Kacang
hitam
hitam
อ่า hitam แปลว่าดำ kacang hitam ก็ถั่วดำ
อ๋อ
ฉะนั้นในประโยคนี้มันจะมีอยู่สองคำที่เราเพิ่มขึ้นมาก็คือ pulut durian อ่า
Pulut durian
pulut แปลว่าข้าวเหนียว
อ๋อ
อ่า durian ก็ทุเรียน pulut durian ก็ข้าวเหนียวทุเรียนนะครับส่วน
ทุเรียน ค่ะ
kacang hitam ก็ถั่วดำฉะนั้น saya mau เราเราคุ้นชินแล้วเนาะ
อืม ค่ะ
ฉันต้องการ
ฉันต้องการใช่
ใช่ทีนี้ถ้าเราระบุลักษณะนามก็คือหนึ่งถ้วยหนึ่งจานเราก็สามารถใช้ได้ว่า
อืม
sepinggan เนี่ยหนึ่งจาน
เดี๋ยวนะ Sepinggan ก็คือหนึ่งจาน
Sepinggan อ่า ใช่ pinggan นะแปลว่าจาน
Pinggan ค่ะ
sepinggan ก็หนึ่งจานส่วนไอ้ลักษณะถ้วยนะถ้วยขนมหวานเนี่ยเขาเรียกว่า secawan หรือ cawan cawan เนี่ยนะ
Secawan
secawan ก็หนึ่งถ้วยอ่าฉะนั้นถ้าเราเอ่อยังไม่จำ
หนึ่งถ้วย
secawan กับ sepinggan ก็ได้เราก็พูดง่ายๆเป็น saya mau pulut durian dan bubur kacang hitam อ่ะอย่างนี้ก็เป็นประโยคที่เราจะไปขอให้ทางร้านเขาเสิร์ฟตามที่เราต้องการได้ครับ
เอาละค่ะ แหมพูดถึงเรื่องขนมไทย เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ส้มกับอาจารย์โรเซฟเนี่ยก็จะไปจัดการขนมไทยทุกอย่างให้เรียบร้อยลงไปที่พุงเลยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ คุณผู้ชมกับรายการมลายูเดี๋ยวรู้จักค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังนะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
Sampai jumpa lagi.
แปลว่าอะไรคะ
แล้วเจอกันใหม่
อ๋อ